อีกสามทีกันแล้ว Mickey Rawz ปล่อยแล้วโคตรวืด โอ้โหยืนรับ Mickey Rawz ถึงกับโหร้องเหวอ งงเลย ขออีกทีอ่าเมื่อกี้แขนไม่เป็นไรขาก็ได้ อ่ากลางหลังครับต้องให้ให้กลางแขน พอใจไหม พอใจไหมครับกรรมการครับ โอ้โหกรรมการดุเหลือเกินตอนนี้ครับ Mickey Rawz ครับ ยกโกเลมขึ้นแล้วฟาดลงโอ้โห ทุบตาโอ้โหดังเอ๊ะอย่างไรต่อครับโกเลมไทยยกขึ้นมา แล้วจะ ฟาดลงกับพื้นโอ้ย จะปิดฉากเลยไหม โอ้โห frog splash ครับนับเลยหนึ่ง อย่างไรต่อดีฮะ
เอาอีกทีอีกที
อีกทีนึงฟาดขึ้นมาโอ้โหเฉียวหน้า P-Nutz ระวังเดี๋ยวมีประเด็นกันนะฮะ โอ้โหกระทุ้งมาไปที่ท้อง ไหล่กระทุ้งโอ้ยเอาไหล่กระทุ้งน้ำหนักลงไปที่ถอดเสื้อแล้วครับบ๊อบบี้ บิดแขน Flame Drake มาครับแล้วเหวี่ยงขึ้นไหล่ เอายังไงต่อครับตอนนี้
เอฟ ไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้แต่แต่แต่โอ้ยโดนแก้คืนครับอืม สองแล้วยังไม่ได้โอ้ย ไหวไหม ทีนี้ครับ มีเสียงล็อกเลยครับล็อกล็อกเลยจาก CellMan ครับ ล็อกเลยโอ้ย กลางหัว น้ำอยู่ฮะ โอ้โหหัวกลางอกครับสองทีครับเผื่อไม่ balance ครับสามทีครับเตะเข้าไปฮะตอนนี้ CellMan ตีเข้าไปที่กลางอกครับซิลเวอร์บูลเลต ลุกขึ้นมาครับ
เอาเอาสักทีสิ
ช้าๆ
เอ้
โอ้โห
ย
แหมไม่ไม่เป็นไรหรอกโอ้โหให้โอ้โห ไม่ได้ครับยังไม่ได้อยู่พยายามยกทันโอ้โหหน้าดำหน้าแดงแล้วตีหลังได้กันแล้วกันทีทีทียกไหมมาแล้วเว้ย
เฮ้ยเจอเยอรมันซูเพกเฮ้ย
โอ้ ฟาดครับซิลเวอร์บูลเลตทำไงลบหลังแล้วยังไงต่อตอนนี้มากลางสนามครับตอนนี้ครับโอ้โหไทย
เอา
CellMan พยายามจะแก้ไขแก้ไขได้ไหมได้โอ้โห คุณมาครับ
วันมา
โอ้โห CellMan ครับทรุดลงไปเลยครับทาง P-Nutz กับเอิร์ธครับเห็นท่าไม่ดีนะฮะพยายามตะโกนช่วยแล้ว ครับ ยังครับยังไม่ได้เกมไม่ได้ ยัง ไม่ได้ครับโอ้ยพยายามกลิ้งมาครับ ฟันเลยทีเดียว สามเลยนะฮะ หนึ่งทีครับโอ้โห หนึ่งทีครับโอ้โห ไหนต่อดีครับผมเอิร์ธตบกระบาลหนึ่งทีครับแหม เอาสักนี่แน่หนึ่งนะ นี่แน่นี่แน่โอ้โห เหวี่ยงไปกับพื้นนะตอนนี้ เอ้าขอเสียงมาแล้ว เป็นอะไรครับตอนนี้ แพ้แล้วตายหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยตอนนี้ ไปกันแล้วครับแล้วโอ้ย ไปผลักอกซิลเวอร์บูลเลตง่ายๆครับแหวกเสื้อแล้ว ทีนึง ทีนึง กูมาขมับเลยครับกูมา พอแล้วมึงเนี่ยเล่นเยอะไปแล้ว
ทีเดียวพอ เอ
นะเล่นเยอะไปแล้วเจอนี่ดีกว่า
อ โอ้แฮนชกโอ้
โอ้โห อกแตก
สู้เพ
กลายเป็น double team แล้วนะครับ ยังไงต่อดีครับ ซิลเวอร์บูลเลตดูท่าอยู่นะครับดูท่าอยู่นะครับซิลเวอร์บูลเลตฟาดลงไปที่นะครับ โอ้ยเสียบเต็มแรงครับเอาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวยังไงยังไงมันจะตายกันแบบไหนกันเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้จะมา double team ก็ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะตอนนี้ P-Nutz เข้ามาแล้วครับ เอาอะเอาอะ ไม่ตกลงโอ้โห ดื้อกันไปดื้อกันมา เป็นทางไคจูที่ได้นะครับ โอ้โห โคตรดื้อโอ้ยแม่งดื้อจริงๆเว้ยโอ้แม่งโคตรดื้อยังไงต่อยังไงต่อโอ้โหยังไงต่อพี่ โอ้ยเริ่มมาแล้วพลัง เอาไงต่อครับพวกมันเอายังไงเริ่มหด โอ้โห
โอ้ย
ใจมันได้ ใจมันได้ ซิลเวอร์บูลเลตไปท้าซิลเวอร์บูลเลตโอ้โห
โอ้ยสเปียร์ โอ้ย
ขาไหวแต่ไม่หลบนะครับ แล้ววิ่งมาเจาะยางซิลเวอร์บูลเลตอีกหนึ่งทีครับคูมาก็ตีอยู่ตรงนู้นเลย แล้วก็โอ้โห นัวกันแล้วนัวกันแล้วแต่ ยังไม่รู้เรื่องครับทางนี้โวยวายอะไรกับกรรมการโอ้โหลงไปทั้งคู่ครับ
อ้าวบ๊อบบี้ไปอีกแล้ว
กรรมการเพิ่งฟื้นตัวโอ้โห เจาะไข่แดงครับ อีกทีหนึ่งคูมาถึงกับหงายหน้ามองฟ้าด้วยท่า
บันไดบันได
แล้วก็ headbutt ครับ flying headbutt ลงไปกลางตัวเลยโอ้ยคูมาก็ไตแตกได้นะแบบนี้
CellMan
โอ้ยสองคนก็ลงจากบันไดไป
โชว์แสลมเหรอโชว์แสลมเหรอ
ยังไงต่อยังไงต่อ จงดูจงดู
นี่มันเฮอริเคนชัด
โชกสแลมเลยนะมันทำยังไงมันทำอย่างนี้
ๆโอ้
โอ้โหแล้วยังไงต่อครับเข้าล็อกแล้วหรือเปล่าโอ้โห
เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ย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  โอ้ย
โอ
ใจ้เกเรสัสๆฮะโอ้ย
ย ไม่รู้จักตบกูยั้งลูก
โอ้ย
หยุดครับเมื่อกี้ได้พักฟื้นมาเลงแล้วจังหวะนี้เลงแล้วครับ Jay Yuu ยังไม่ฟื้นตัวดี โอ้โหแทงลงอีกทีหนึ่งสามดอกรวม
วันมอวันมอ
อ้าวเหวี่ยงมือเหวี่ยงมือสะกิดเรียกครับโกเลมครับ
โอ้
ขาครับโอ้เจยูหน้าล่วงเลยและจิปซี่ต่อด้วย
เข้า โอ้
โอ้โห
ย
ทั้งบนทั้งล่างครับเจยูครับ รู้เลย รอก่อนเจ๊ใจเย็นๆนะเออ ใจเย็นพี่นี่สั่งลุกแล้วสั่งลุกแล้ว เข้ามา
สกายบัสเตอร์โอ้ย
เจยูครับเข้าล็อกเจยูเฉยเลย
โอ้ยโอ้
เข่าเข้าไปแล้วจิ๊บซี่
ย โอ้
ตี
ย
ครับเอาศอกอัดเข้าไปยังไงต่อดีเหวี่ยงขึ้นมาเข้าล็อกแล้วแต่
โอ้
เข้าล็อกมันใช้กับฉันไม่ได้สองครั้งหรอกนะเจยู
โอ้
โอ้โห เอาอะ
โอ้อ้าว
ล็อกขึ้นมาครับเจยูเหวี่ยงโอ้โห
โมด็อก โอ้เอาโอ้ยโอ้ย ผักสักกระเด็นเลยเฮ้ย
เฉียวเข่าของโกเลมไทยเป็นนะเจเจยูเจยูโทษที
จีโย
พากันลิ้นพันกัน
โอ้ย
ตอนนี้ไม่รอช้าแท็กเองเลยวิ่งเข้าไป
โอ้ย
ฟาดเขาให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกทีเออ
โอ้ย
เข้าไป ได้เข่าไปแล้ว
โอ้
รอใจ
โอ้
โกเลมไทยครับโอ้โหเสียงฟาดดังซึบ
ย โอ้ย
มาอย่างนัวมาอย่างนัวแล้วยังไงต่อดีครับ
อ้าวครั้งที่สอง
เป็นมันนี่เรา
เฮ้ยอ้าว
เอาโดนบิดกลับเฮ้ย บิดกลับแล้วยังไงต่อแล้วยังไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย
เราแทหลบไปหนึ่งทีครับยืนงง
หัว เอ้ยอุ้ย
ก้านคอ ได้แท็กแล้วนะฮะ โกเลมได้พักแล้ว
เอ้ย
จิปซี่มา
เอ้
ของใส่เจยู
ย เอ้ ยฮอตแท็กฮอตแท็กฮอตแท็ก
แล้ว
ฮอตแท็กเอ้ย
โอ้โห
ฮอตแท็ก เอ้ย โอ้ย
กลางลำกลางลำ ลำไป
เจ็บสิเจ็บสิเจ็บสิ
โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้จิปซี่ครับ
โอ
ทิ้งหน้าแล้วพิงมันฟาดไป
้ ย
ยัดเข้าไปอีกสองทีแล้วไงต่อเวียงกลางขาโอ้โห
โอ้ย โอ้ยอาร์มแดง
แก้หลังแล้วโอ้โหเข้ามาเข่าก่อนนะฮะ
โอ้ย
แล้วยังไงต่อครับจิปซี่
มา โอ้
พิงมันนี่โดนดึงหลุดครับ
มา มานี่
เวียงมาโอ้พยายามจะฟาดแต่ผลักออกไปก่อนแล้ว
เอ้ย เฮ้ย เอ้ย
ได้หลังอีกกดเข้าไป
โอ้ย
จากนั้นก็
ทำอะไรแบกเต็มเลย
เจาะหลังแตก
โอ้ย
มันมากครับ
โอ้ยพีเคโอโอ้ย โอ้
ผลักออกไปได้ฮะตอนนี้
โอ้ย
วิ่งมาสอกชนหน้า ดังเปี้ยง มีคนร้องขอสเปียร์
โกเลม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 
อยากดูหอกกันไหม
โอ้
มันนี่ยังไม่รู้ทิศรู้ทางครับรู้ทิศรู้ทางเข้ามา
ย
เปียเต็มเต็มนับ
หาทางครับ
บีบอีก
โคไซ
บีบเข้าไปอีก
โอ้ยแบฮักแบฮัก
โกเลมกรีดร้องนะครับตอนนี้ โอ้โหโยนทิ้ง
โอ้ย
ทิ้งขว้างกันได้เลยนะฮะ
เอ้ย
ทิ้งศอกครับผม โอ้โห เฟรมเดคที่รออยู่นะครับคุมะ
โอ้ย
แหมขอคืนหน่อยเมื่อกี้มึงนี่ เหลี่ยมเยอะจริงๆเหลี่ยมจริงเหลี่ยมนักเหลี่ยมหนาโอ้โห
โอ้
เจ
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห โกเลมไทย
ตีตูดตีตูด
ให้มันโดดเลยทีเดียวแล้ว
โอ้ย
โอ้ ย
โอ้ย
เหวี่ยงกันข้างล่างครับเละเทะไปหมดเลย
โอ้
โอ้ยไคจูกินถังซะ ไม่ต้องมีใครขึ้นแล้วอันนี้ไม่ต้องมีใครขึ้นแล้ว ไม่ต้องขึ้นแล้วนอนแม่งเลย
เฮ้ย
มายังไงดีครับยังไงดีครับเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
สลิงช็อตบันได
โอ้ขอเล็งก่อนขอเล็งก่อนสักหน่อย
สลิงช็อตบันได
จะยังไงดีครับ P-Nutz ครับ
suplex บันได
จะเหวี่ยงขึ้นมา
โอ้
ไคจูทั้งคู่ครับ
Holy shit Holy shit Holy shit
ต่อจากนี้
หาเป็นหา
โอ้ยคอย่นแต่ยังไม่เป็นไรมาก P-Nutz เอาโกเลมไทยด้วยอีกทีหนึ่ง
โอ้ เฮ้ยชะ
เหวี่ยงมายังไงต่อครับ โอ้โห ฟาดเละ P-Nutz ไม่ยอมเหมือนกันศึกแห่งศักดิ์ศรี
เอ็กวาเดอร์
ทีมเดียวกันนะไม่ใช่ว่าจะยอมง่าย โอ้โห ฟาด ลงไปนอนทั้งคู่ครับ